โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงสอบ วันนี้ก็พบกับช่อง AKR AKR จะมาซ้อมร้องเพลงก่อนสอบนะท่านผู้ชม วันนี้ว่าจะส่งนะ แต่ว่าลูกครูตายก็เลยไม่ได้ส่งนะท่านผู้ชมปะลองเริ่มห้อง มาไหมเพลงกลับมาได่บ่ หนึ่ง สองหนึ่ง สองสาม ก็ใจมันคิดฮอด คิดฮอดคนที่อยู่ไกล ฝากลมซอยพัดไป พัดใจไปฮอดเจ้า อยากบอกให้ฮู้ว่ายัง ฮัก ยังฮักยังคอยเฝ้าดูแลห่วงใย อยากกอดอยากยืนข้างกาย คือเก่า แต่ก่อน ตั้งแต่มือที่เลิกกันไปบ่มีมือใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอดคิดฮอดห้อยกอดฮักเขา กลับมาได่บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายฮู้ว่าน้องเศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจคันแม่นกลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้น้องร้องไห้ กลับมาได่บ่อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว ในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป อยากให้ฮู้ว่าอ้ายยังคิดฮอด
พอพัดลมไปเปิดให้ทรายทางมันบ่ฮ้อน
แป๊บนึง
พัดลมไปเปิดหมู
เออ
ไปเสียบใส่ปลั๊ก
เออแป๊บนึง เพลงนี้มันสาเอา อินโทรเลยเหรอ
ก็ได้ขอโทษทุกอย่าง
มันเริ่มตั้งแต่มือที่เลิกกันไปแล้วก็มาได้บ่
บ่
เออ
ก็ละ
ตั้งแต่มือเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งแต่มือที่เลิกกันไปบ่มีมือใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอดคิดฮอดห้อยกอดฮักเขา กลับมาได่บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายฮู้ว่าน้องเศร้าที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คันแม่นกลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้น้องฮ้องไห้ กลับมาได่บ่ อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว ในมื้อที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอโทษซุอย่าง
ที่เฮ็ดไป ให้ฮู้อ้ายยังคิดฮอด
ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป อยากให้ฮู้ว่าอ้ายยังฮัก เพลงนี้วะ ตัวนี้คอร์ดยากกว่า เดี๋ยวเอาพัดลมก่อน แบบเตรียมหูนี่แหละ ท่อนโซโล่มัน
แม่น แต่นี่มันช้าเกิน
มันช้าเกิน
มันช้าเกินว่ะ
ไว้หัวออกลูกก่อนแล้วตอน
เอามันช้าเนาะ มันช้าเกิน พัดลมอะ พัดลมตัวไหน
มันตัวในห้องมัน ของบักหม่ำ ของคุณพญาหำ ของลูกตัวน้องว่าอยู่ โอ้ นี่บักแตงโม โอ้ นี่บักส้มโอ มันตัว
ไอ้สีสีน้องโอเคนี่ละเป็นตะคืนกู ผู้สูงบ่
ถืกใจคู่บักสาดใหญ่เลยวะเนาะ
ลองเบิ่งค่ะ ได้เพลงนี้คือสิดี คอร์ดยากเกิน เปลี่ยนทุกคอร์ด ไปซ้อมไปก็ได้อยู่ เดือนหนึ่งอยู่ ลองเบิ่งก่อน ลองสามเพลง ปล่อยน้ำใส่หน้าหน่อยหนึ่งก็คือ ร้องเพลงอัน อาทิน้องบ่ลองเพลง
ว่าคือไอ้อุ้มนี่
ฮะ คือไอ้อุ้ม โอ้
ขี่รถดีมาหันคันหัว
แล้วอยู่น้ำเกี่ยงคุณแล้วก็ถึงว่าหอดบ้าน
แล้วว่าเหรอ
โอ้ย
แม่น คือด้านหลัง
มาหาผู้บ่าวทางไหนเนาะ คนฮอต
ผมสั้น
บ่
โอ้ ผมสั้นนี่ดิ เพลงหยังก่อน
สิฮีน้องบ่ อ้ายสิน้องบ่ น้องสิเฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่ ว่าแต่อ้ายขออย่างสิให้นำบ่ ทุกสิ่งที่ผ่านมา มือเริ่มเร็วละ เริ่มดีดคอร์ดอันนี้ได้ทุกคอร์ดดิ เริ่มเปลี่ยนทัน เปลี่ยนบ่ทัน ครูบ่ทันได้เชิญเข้ากลุ่มอยู่ จักเฮ็ดหยังอยู่
แม่น
ว่าเดี๋ยวสิเชิญ
น่าลืมแล้ว
ลืมแล้วนะเตือนสมอง บ่ดอกหมู่ก็สิว่าเฮ้ยติวคือสิช้าแท้บ่เชิญเข้ากลุ่มจักเทื่อโทษครูครูบ่เชิญ เห็นคอร์ดบ่ นี่คอร์ดต้องเบิ่งอยู่ นี่ เออโปงโปง โอ้คือสิได้ก้มคัก มันร้องจั่งใด น้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้ล่ะเด้จั่งซี้บ่
แม่เอา เขาต้องก้ม
AM
เขาต้องก้มเขาเห็นแล้วบ่เห็นสายตาสั้น
เออ
สั้นอีหลี
สันอีหลีไผสิไปเห็นตัวน้อยเดียว
ต้องก้ม
จั่งไปปี
แม่น
เขาก็บ่เห็นคือกัน
แบบบ่เห็นอีหลีต้องจ้องคักๆเลย
น้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้
ละเด้
ล่ะเด้ มาไหม น้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้
โทรมาแล้วละเด้ละเด
ล่ะเด้
้
แถมยังนังเกบ่ได้สมวนไปเขาสิดีดคอร์ดเดียวก่อนเด้อให้มันเป็นเพลงซะก่อนหรือเอาแต่คอร์ด
น้องยังเก็บ
AM บ่วะ เอาแต่คอร์ด AM ซะก่อน บ่แม่นบ่
เบิ่งตัวนี้
น้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้
ตัวนี้
เอาคอร์ด C
ตัวนี้ยังเห็นกว่า นี่
อ้ายคนมีผัวมาแล้วล่ะเด้ล่ะเด้ช่วงนั้น
นะ
โอ๊ยอันนี้คอร์ดผู้ชายบ่แม่น
เอา
อุ๊ยลืมค่ะ
ตัวนี้
คอร์ดผู้ชายเออคอร์ด เออเห็นบ่ซ้ายเบิ่งไว้โลดสิดีดแค่คอร์ดอิหยังวะ
มาถือแบบนี้ก็ได้
สิดีดคอร์ด C เอาเขาสิดีดแค่คอร์ด C ซะก่อน
เขาบ่เห็นอีหลี
จั่งสิไปเอาคอร์ด ร้องไปซะก่อนซ้าย
น้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้
ใจเย็น
ละเด้
หนึ่งสองสาม
บ่ น้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้ละเด้ให้น้องยังเก็บบ่เคยม่วน
ละเด้ ตอนยังเก๋มาเล่นมาม่วน ไว้
ร้องบ่ได้
คนมาม่วน
ร้องได้บ่ได้ใจบ่ได้
เดี๋ยวตายพูดไปตลอดว่ะ
ร้องบ่รอดร้องบ่ได้
ลองซะก่อนเทื่อนึงบ่ดีก็บ่เอา แต่ว่าสิไปฝึกซ้อมอยู่มันได้วรรคเดียว
มัน แม่ บ่คือบักแตงโมเลย
หนึ่งสองสามน้องเคยมีผัวมาแล้วล่ะเด้
น้องเคยมีผัวมาแล้วละเด้ละเด้
ล่ะเด้แถมน้องยังเก๋เจ้าลำสมวนบ่ไผ
น้องยังเก็บบ่เคยม่วน กับไผ เป็นคนมาม่วนบ่ได้มาม่วนกับไผ
น้องคนมาม่วนบ่ได้มาม่วนก็ไป โสโรร้ายใจ
หายใจ
ไผจะไผใบบ่ดี
ให้จำให้ไปบ่ได้
สิเฒ่าไปหน้าคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวอ้ายคนมักนำมาเล่นสมวนอีหลี
ถ้าเป็นได้ มาบ่แม่นแม่น ให้น้อง
เบิดใส่เบิดพุงน้องก็มีส่ำนี้
บ่ใส่เบิดพุงน้องก็มีส่ำนี้
อ้ายให้อ้ายถามอีหลีสิว่าได้ อ้ายสิ
สิ
น้องบ่บ่แม่นของไผแต่ก็พอสิได้อยู่บ่อ้ายสิน้องบ่น้องก็พอสิได้ทุกอย่
น้องบ่แม่นของไผแต่ก็บ่ สิได้บ่
ว่าอ้ายขออยากสิให้นำบ่ ทุกสิ่งที่ผ่านมา ฮอดไสวะ
ยังฮอดอินโทรอยู่
เออ มันจะว่ามันคอร์ดมันยากอีหลีเด้ แบบที่บ่เป็นตลอดเด้อเว้ยเพลง สิได้วรรคเดียว
ไป เอาเพลงใหม่ไป
เอาเพลงใหม่บ่ บ่เอา เอาบักแตงโมคือเก่าเปลี่ยน
ถอดใจแล้ว
โอ้ คอร์ดยาก เอาบักแตงโมเนี่ย อุ้ย